คือเรื่องของเซ็กมันเป็นเรื่องของคนสองคน
สำหรับวัยรุ่นการคุมกำเนิดแบบไหนดีกว่ากัน ความเห็นของน้องๆออกมาแล้วนะครับ ว่าให้ผู้หญิงทานยาคุมกำเนิด 10.52% ให้ผู้ชายใส่ถุงยางอนามัย 89.48% แต่ละวิธีมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับเลิฟติวเตอร์
การคุมกำเนิดเนี่ยจริงๆมีหลายวิธี วิธีที่ได้เปอร์เซ็นต์การคุมกำเนิดดีที่สุดคือการฝังยาคุมกำเนิดในผู้หญิง
ที่ฝังเป็นรูปพัดตามแขนเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ นั่นคือดีที่สุดนะ แล้วก็วิธีทานยาคุมกำเนิดอันนี้ก็ถือว่าดีก็คือได้เกิน
อ๋อ
90% แต่ก็ไม่ 100% หมายความว่าใน100 ครั้งก็ยังมีโอกาสที่ 10 ครั้งถึงทานยาคุมปกติสม่ำเสมอตรงเวลาเนี่ยก็ยังมีโอกาสตั้งครรภ์ได้ ในส่วนของถุงยางอนามัยเปอร์เซ็นต์ความสามารถในการคุมกำเนิดน้อยกว่านะคะ น้อยกว่า 90% อยู่ที่ประมาณ 80%ในกรณีที่ใส่ได้ถูกต้องถุงยางไม่เสื่อมนะแล้วก็มีประสิทธิภาพ
อืม ค่ะ
100% เพราะฉะนั้นวิธีการคุมเนี่ยทั้งทานยาคุมกำเนิดกับใส่ถุงยางอนามัยพบว่าถ้าใช้คู่กันประสิทธิภาพเนี่ยใกล้เคียงกับการฝังเลยคือเกิน 98% เกือบ 99% ก็ได้เกือบ100แต่ก็ยังไม่ 100% อยู่ดี เพราะฉะนั้นดีที่สุดถ้าไม่อยากจะตั้งครรภ์ก็คืออย่าไปทำให้ตัวเองอยู่ในภาวะเสี่ยง อันนั้นก็คือดีที่สุด สมมติว่าถ้าจะมีการใช้ทั้งยาคุมกำเนิดกับถุงยางอนามัยจะเป็นการคุมกำเนิดที่ถูกต้อง แต่ในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มันไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องการตั้งครรภ์หรือการคุมกำเนิดอย่างเดียว ก็คือในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ตัวที่ช่วยป้องกันได้ก็คือถุงยางอนามัยค่ะ ถ้าคิดว่าตัวเองจะต้องอยู่ในภาวะความเสี่ยงที่จะมีเพศสัมพันธ์ ก็ควรจะต้องปกป้องตัวเอง
ค่ะ
ก็ควรจะต้องพกถุงยางไว้ไม่ต้องอาย สมัยนี้ น้องๆต้องเข้าใจว่าเรื่องเพศศึกษาไม่ใช่แค่เรื่องสำหรับเพศสัมพันธ์อย่างเดียว แต่คือการเรียนเพื่อที่จะเข้าใจสรีระความนึกคิดความรู้สึกนึกคิดของเพศตรงข้ามด้วย
อืม
การซื้อถุงยางอนามัยเนี่ยก็ถือว่าถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา